นี้เราก็ อยู่หน้าเทศบาลตลาดแค อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับอยู่แยกทางไป พิมายนะครับพิมายเอินมาแวะตลาดนะครับเรามา อันนี้เรียกอะไรไส้อั่ว ไส้อั่วนะครับเล็กๆ5 บาท ตรงอัน5 บาทข้าวเหนียวรีวิวนะครับ ที่ผมให้ดูเนี่ย ให้ดูไว้ว่าณช่วงนี้ ข้าวยากหมากแพงไหมความหมายผมจะเป็นแบบนั้นให้ดูว่าตอนนี้มันเศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับที่รีวิวให้ดูเนี่ยไม่ใช่ว่า ทำฮาๆนะครับไม่ใช่อันนี้อุ้ย ตกดินครับตกดินก็บอกกินได้นะครับเพราะเศรษฐกิจมันแพง อันนี้5 บาทนะครับลองชิมดูครับเป็นยังไง มันมีก็รสชาติเดียว แต่มันมีมันผมไม่ค่อยชอบกินแต่พอกินได้ อร่อยครับ 5 บาทนะครับ5 บาท ก็ใช้ได้ ที่ผมทำ ไว้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นความหมายของมันนะครับ ให้ดูว่าอันนี้ช่วงนี้เป็นเหตุการณ์เหมือนประวัติศาสตร์นะครับว่าให้ดูว่าเผื่อใครมาดูว่า ช่วงนี้เป็นแบบไหนอย่างเนี้ย5 บาท เท่านี้ก้อย5 บาท ก็ นิดนึง ตรงนี้เขาเรียกตลาดอะไรนะครับอาจารย์ ครับตากล้องตรงนี้เขาเรียกตลาดอะไรนะ
ตลาดแค
ตลาดแคไม่ใช่
<coughs>
เป็นอะไรตลาดชุมชนอะไรนะที่เคยพูดไว้ลองหันมาหน่อยครับ หมุนตัว ตลาด ตอนตลาดยามเช้าเนาะตอนนี้วันที่ 12 มีนา62
ใช่ อา
2563ครับ
<coughs> เรากำลังจะ มาช่วยสร้าง ตลาดให้มีมูลค่าเพิ่ม มีอัตลักษณ์ความเป็นตลาดแค เพราะว่าตามประวัติศาสตร์ชุมชนและตลาดแคเนี่ยเคยเป็น
อันนั้นมัน
คำว่าแคเนี่ยหมายความว่ามีต้นแคมี
ไม่ใช่ตากล้องมัน
เต็มไปหมด
ตากล้องมาจากไหน
ก็เลยจะเปลี่ยน จากที่ประชุม ของ ผู้นำชุมชน ชุมชนต่างๆ ที่อยู่ในตลาดแคก็จะมีการสร้างตลาด อีกจุดหนึ่งชื่อว่าตลาดแคแคคุณ
อะ
ตลาดแค
ตลาดแคแคเธอ
คุณแคคุณ
แคคุณแคเธอนี่นะ
อ่า ใช่
ไอแค ภาษาอังกฤษว่าไง
ตลาดแค
ตลาดแค market ตลาดแคเทค
take care you take care of you
อะไรประมาณ market
เป็น healthy market
helping market
healthy market เน้นลักษณะของ งานในชุมชน สิ่งที่ทำในชุมชน เช่น ผักออร์แกนิกส์
เหรอ
ผักไร้สาร
ชุมชนเขาทำเอง
ขนมหวานหวานน้อย ใช
ชุมชน่ก็ทำเองอยู่แล้วหรือว่าเรามาแนะนำครับ
ชุมชนทำอยู่แล้ว แต่เรามาปรับ ให้มีลักษณะที่เข้ากับกระแส แล้วก็มีความเป็นอัตลักษณ์ เช่น มีตลาดชุมชนเขามีการรวมกลุ่มกันในการปลูกผัก เราก็ไปเน้นในเรื่องของปลูกผักไร้สาร ปลอดสารพิษ หาตลาดให้
เขาทำอยู่แล้วใช่ไหม
ชุมชนเขาทำขนมหวานอยู่แล้ว เราก็ไปเน้นว่าให้เป็นของขนมหวานหวานน้อยเพื่อสุขภาพ
อืม อร่อย
โอเค
ไม่ใช่อร่อย เช้าก็กินคาร์โบไฮเดรตนี่มันจะมีแรงจะขับรถไปอุดรธานีครับ ไม่แวะสักหน่อยยังว่า
โอเค
อย่างน้อยๆวันนี้วันที่2 มีนา 63อ่ะ บ้านเมืองเป็นแบบไหน เศรษฐกิจเป็นไหนบ้างช่วงนี้เป็นลักษณะเป็นเชื้อไวรัสโควิด กระจายทั่วโลก ช่วงนี้ประเทศไทยก็ติดประมาณ50 กว่าราย เสียชีวิตเป็น1 รายแล้ว เราเพราะว่าตรงนี้ประชาชนนี่อยู่ได้ไหมแต่ว่าอยู่ได้ อยู่โคราชนะครับตอนนี้อยู่โคราชก็ ถามว่ารุนแรงไหมก็ยังไม่รุนแรงสำหรับโคราชนะครับ ไม่เป็นไร แต่ว่ารุนแรงตอนนี้เป็นกรุงเทพเป็นเชียงใหม่ อะไรประมาณนี้ต้องระวังระวังตัวนะครับ โอเคครับ ที่มานั่งคุยได้หลายประเด็นนะครับ <laughs> ถ้ามองดีๆได้เรื่องประเด็นอะไรจับจุดได้ไหมครับ ภาวะแวดล้อม มาดูโครงสร้างตลาด ถึงจะมีการช่วยเหลือตลาดโดยสถาบันวิจัยราชภัฏคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ใช่ไหม ของราชภัฏนครราชสีมาเขาจะมาช่วย งานวิจัยสู่ชุมชนให้ชุมชนช่วยเหลือตัวเองประมาณนั้นถูกไหมครับแล้วก็ เรามาดู ว่าเขาจะเหลือเขาจะมี ที่บุญเนี่ยมาดูสภาพให้เราก่อน เขาจะ วางขายตรงไหนอะไรยังไงแล้วอะไรจะเพิ่มขึ้น ครับ
เป็นการยกระดับเศรษฐกิจฐานรากให้กับชุมชน
คำว่าฐานรากหมายว่าชาวบ้าน
เนื่องจาก บริบทชุมชนเนี่ยเหมาะกับการที่จะ ทำ ธุรกิจเฉกเช่นที่อื่น เนื่องจากเป็น ชุมชนที่เป็นทางผ่าน แล้วก็มีบริษัทมาอย่างยาวนาน ดังนั้นก็จะมายกเศรษฐกิจฐานราก หมายความว่าสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนนั้นเราจะมาเพิ่มมูลค่า
เช่น
มาปรับ
มีขนม ก็ให้มีคุณภาพ ตอนนี้2 โมงนะครับเดี๋ยวจะรบกวนท่านนะครับจะลาเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ